สวัสดีครับผมนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Tekken หก กันนะครับผมไม่ประมาทเพลงเราไปดูกันเลยกันนะครับผม Let's go come here to baby oh yeah motherfucking guy จีฮ่ากระดอกกระเดียกันยังกระดงกรูก็ดี Come on baby เนี่ยชีบุรีเจอกับจิงกระโจ Come on baby เฮ้ยจิงกระโจถีบอืมจิงกระโจถีบโอ้ยเอวอย่าเวไม่ถีบเบอร์ให้เย้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เธอระบำจิงโจ้ระบำจิงโจ้โอ้ยอือหือแอวเดี๋ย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 วเออระบำจิงโจ้ถีบแม่งเลยหืมเป็นไงล่ะครับระบำจิงโจ้อันสุดพลังอ่านี่แน่ถีบแม่งเออเออเฮ้ยยยยยยยนี่เด้เฮ้ยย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 ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยระบำจิงโจ้ถีบแม่งเป็นไงล่ะพลังลูกเตะจิงโจ้อะไรเทียมทานเย้เฮ้ไอ้สองแน่จริงก็ก็มาเดี๋ยวเจอแม่ลูกจิงโจ้นี่จ้าประเด็นสึงอย่างสวยงามจะไหนจ้าไม่เปรียบเปรียบเอาเออเอ๊ะจะจะทึบทึบนี่ผมอนเบเบ้เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเยอะนี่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 กิ้งกิ้งเอาก็ให้ฮ่าฮ่า Come on baby โอ้เย่เฮ้ยไอ้ไอ้ชะโอ้เย่เฮ้ยไอ้ชะ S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  เฮ้ยนี่แน่โอ้ยเย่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 โอ้ยเฮ้ยนี่พลังหัวโมงจิงโจ้ฮ่าฮ่าสวยงามนะครับนายจ๋า Let is better จ้ะนี่มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆมองกี่ครั้งเธอก็ยังน่ารักทุยเฮ้ยเน่เน่เน่โอ้เน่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 อุ้ยอ่ะเน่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 ลูกถีบจิงโจ้เผด็จการอ่าโอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เออเออโอ้อืมสงสัยเธอน่าจะมึนมึนยังไม่พอมันต้องทำแบบนี้อีกเฮ้ยชวับเอาไว้โดนเฉยเฮ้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 ยโอ้ยเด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 มานี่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 มันต้องอย่างนี้เฮ้ยเจ้าโอ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยอย่า เฮ้ยมานี่ มานี่เนียนๆครับผม เย้จุ๊บ นี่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  กิ้งแบบ ลูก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 เทนนิส <laughs> ไปเลยแล้วกู ไอ้เฮ้ เฮ้ย ไอ้หนวดเฟิร์ม อืม มาเลยวิชาคาราตุยทุยคาราเต้อืมเอ้ย เอ้ยเออ เออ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 คาราตูดไอ้ทุย อืมกูยังไม่จบกับคาราเฮเลยแฮ่ว่าไปนั่น <laughs> Come on baby เฮ้ยไอ้เอ เออเย่เย่นี่เน่นี่เน่นี่เน่ นี่เน่ เออเออ โอ้เฮ้เน่เน่เน่อันเน่โอ้ยใหญ่โอ้ยโอ้ยเอวอืม เอ้ยแม่งเอ้ย เอ้ยอุ้ยเอ้ยยยยยยกิ้งกิ้งแม่ง เฮ้ยเออเน้นเน้น เอ้ย วิวฮ่า โอ้เย่ Get ready and battle day บิลเกซินนะโกแกปะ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 แก อืม ได้ ศึกนี้เป็นศึกมวยไทยกับมวยจิงโจ้จัวจัวให้ เฮ้ยจัวจัวให้จ้วงจ้วงให้จ้วงจ้วงให้ จ้วงแบบคิดเข้า นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ชิตแม่งเฮ้ยเออเฮ้ยไอ้โอ้ย ไอ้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  โอ้ยเอลเอล โอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยเย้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 โอ้ย เออเออเออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเออเออ โอ้โอ้ย โดนสัตว์ที่ไปเบ้าท้องแล้วก็ตามด้วยลูกถีบอะไรกันฮ่าฮ่า ฮึม ทีมมาสไลด์ติ๊กตอก เฮ้เฮ้ โอ้เยคิมิโนโตะเลกันเลยนะอืมแม่งกูร้องเพลงอะไรกูบุนี่เฮ้ กิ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 โนโมโต นะชิดะโอ โอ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  เฮ้ย เบานะครับพี่สาว นี่พี่สาว เฮ้ยแม่ง เพิ่งรู้ว่าเธอมีเลื่อยอยู่โอ้ โห เอ้ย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  เอ้ยอืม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  เอ้ยเอ้ยจึ๊บแบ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 บให้ You win motherfucking guy ไฟเด้ออืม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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ อเออเออ โอ้ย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 เบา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 เออเออ เฮ้ยอย่า นี่นี่นี่ จ้า
You win.
มันน่าจะในจัวโอ้เย่
Get ready for the next battle.
อะไร ตัวอะไรนี่ Oh my god.
Extra
Oh my god.
Fight.
เฮ้ยเออเออเปิดกันแบบเฮ้ยลบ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 เฮ้ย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  เฮ้ยมึงทำบ้าอะไรมึงทำบ้าอะไรทำบ้าอะไรทำบ้าอะไรอุ้ยโดน เฮ้ยเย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 ้ยโอ้ย โดนเลยกูเฮ้ยอ้อยอ้อย เอ้ยเวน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 กรรมแล้วเวนกรรมแล้วโอ้ยอือเอ้ยโอ้ยสู้ตายสู้ตายสู้ตายจ้ะเอ้ยเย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 ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงโหดมากอืมมึงโหดมากอีอีเออต่อเนื่องแบบเทคนิค วู้ฮู้ โอ้ my god.
You win.
อียา โอ้
Get ready for the next battle.
มันแทบเลือบโดดยาก อือหือ ไอเวนมึงนั่งบัลลังก์อย่างเท่เชีย ได้
Round one.
นั่งบัลลังก์อย่างเท่อย่างแบบนี้มึงก็นั่งเจอวิชาจิงโจ้หัวโมงไม่ก็ตันทันเดอร์นี่เน่ นี่เน่นี่เน่อุ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เน่ยี่ วิชาจิงโจ้โดดใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออ โอ้ยเออเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเออเชี่ยแม่งเอ้ย
You lose.
อืม มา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  เฮ้ย เฮ้ยเย้ ดูเชิงกันอยู่เมื่อกี้ดิ เฮ้ย อืม อือหือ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  อืมอืมเออ เออเออ โอ้ย เดี๋ยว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 เออ เฮ้ย
You win.
You win motherfucking guy.
Fight.
ไป เฮ้ย เวรกรรม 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 เออ เวรกรรม เออ หัวกูอ่ะมันแข็ง นี่ โอ้เย ตัวบ้าอะไรนี่ โอ้โห โอ้ my god ได้เลยครับผมนี่โอ้เชยโดนเลยกู เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเออเฮ้ยเอ้ยเออเฮ้ยอีเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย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 เอออืมโอ้โห โหดมากอืม อืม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 โอ้ยอุ้ย แม่ง เวน โอ้โห จัดไปยศใหญ่ไปกับเอเพบ เอเพบปีบปีบโอ้ย โอ้ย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  เอ้ยเจ็บแม่งเอ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยนี่แน่ถีบแม่ง นี่แน่อุ้ย อุ้ยชิต เดี๋ยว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 อืม อืม เฮ้ยกันได้กันได้โอ้โห โอ้โห เวนโหดชิหายเลยแต่กูไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย อืมโจตายครับผม มา ถึงเวลาเคลียร์กันยกที่สอง ยกแรกกูแพ้ แต่ยกที่สองกูไม่ออนให้ละ อืมกดข้ามแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ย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 โอ้ย โอ้ยอือหือ โอ้ยเบน เอ้ยเออเอ้ยเออ เออเออ อืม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 โอ้ย นิ้ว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  โอ้ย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  โอ้ย ตัวมันใหญ่อ่ะโอ้โห แม่งมีก่อป้องกันอีก
Round two.
เฮ้ย อืมอืมอืม อืมอืมโอ้ย เลเซอร์โอ้ย โอ้ยแค่ท่าเลเซอร์มันก็โหได้บ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยโอ้ กูจะตายกับเพราะอย่างนี้แหละ
You lose.
เชี่ยเวนเอ้ย อะไรครับนี่
Continue.
กูไม่ยอม กูไม่ยอม
Get ready for the
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ยอมแพ้ ยังแค่นี้หรอกไอ้ปีศาจจิ้งเหลน ไอ้จิ้งเหลนยักษ์ นี่นี่มาดิ เฮ้ยอืมอืมอืม อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เออเออ เอ้ยเออเออเออ
You win.
เฮ้ย
Round two.
แง่
Fight.
อืมอือหือ โอ้ย เหี้ยอะไรนี่อืม โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห กูตายโอ้โหย
You lose. Final
อืม
Fight.
เอาดิ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยอือหือ มันจะหอดไปไหน
Get ready for the next battle.
เฮ้ย มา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 
Round one. Fight.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Round
เดี๋ยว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  มึงกวนตีนแล้ว โอ้
You win. Final round.
อื ม
Fight.
โอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
You lose.
อืม
Get ready for the Next battle. Round one.
เริ่มทำให้กูหัวร้อนละ
K O. You win. Round two.
ข้ามแม่งเลย เฮ้ย ไงล่ะเวน แม่ง โหชิบหาย วู้ <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับหรือว่าไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับขอแค่กดติดตามผมก็ดีใจนะครับ See you again นะครับกูบ๊ายบายครับผม เฮ้ย ไอ้บ้าอย่างกูจะเอาชนะมึงได้ ไอ้เวน ไปละ